สวัสดีค่ะ เมย์ที่ปรึกษาการขายมิตซูวีกรุ๊ปสาขาบางแสนนะคะ วันนี้นะคะเมย์จะพาทุกคนไปชมรถ Mitsubishi Outlander PHEV ของเรากันนะคะ เป็นสุดยอดนวัตกรรมยานยนต์นะคะ ที่เป็นพลังงานไฟฟ้ากับน้ำมันโชว์รูมของเรานะคะ ตั้งอยู่ติดหน้าถนนสุขุมวิทนะคะ มองเห็นได้ชัดเจนนะคะ และยังเป็นโชว์รูมที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกอีกด้วย เท่านั้นยังไม่พอนะคะ โชว์รูมมิตซูวีกรุ๊ปสาขาบางแสนของเรานะคะ ยังเป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ Mitsubishi Outlander PHEV หนึ่งเดียวในภาคตะวันออกนะคะ เดี๋ยวเมย์จะพาทุกคนนะคะ ไปชมรถ PHEV พร้อมๆกันนะคะ ตามเมย์กันมาเลยค่ะ
และนี่นะครับคือ Mitsubishi Outlander PHEV นะครับ นวัตกรรมยานยนต์ใหม่ของ Mitsubishi Motor ซึ่งผสมผสานระหว่าง สอง ระบบเข้าด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นพลังงานไฟฟ้าและน้ำมัน ซึ่งรถคันนี้จะมีระบบความปลอดภัยครบครันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านนอกและด้านในของตัวรถ Outlander คันนี้ออกแบบมาในสไตล์ Luxury Car จะดูเรียบหรูและสวยงามมากตามสไตล์ของ Mitsubishi ล้อของเขาจะให้มาในเป็นล้อขอบ สิบแปด เป็นล้อสปอร์ต สวยงามมาก รถคันนี้นะครับ เป็นระบบขับ สี่ Super All Wheel นะครับผม เกียร์ของเขาจะเป็นระบบแบบจอยสติ๊กเป็นระบบเกียร์ที่ smooth ที่ไม่เหมือนเกียร์ทั่วไป จะมี สาม ระบบการขับขี่ของรถคันนี้นะครับ ระบบแรกคืออ่าไฟฟ้าล้วนนะครับ หรือเรียกกันว่า อี วี ระบบ สอง คือซีรีส์นะครับผม เป็นการใช้เครื่องช่วยชาร์จไฟเข้าในแบตเตอรี่นะครับผมเพื่อให้รถวิ่งต่อไปได้ไกลขึ้นนะครับ และระบบสุดท้ายเป็นระบบ parallel ก็คือการทำงานของมอเตอร์หน้าและหลังร่วมกับเครื่องยนต์นะครับ ตรงนี้จะทำให้ Outlander คันนี้มีแรงม้าสูงถึง สามร้อยห้า แรงม้าเลยนะครับ และแรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะครับผม ถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ รถคันนี้จะมีประตูท้ายไฟฟ้ามาให้ลูกค้าด้วย ตรงนี้ก็จะเพิ่มความสะดวกสบายให้กับคุณลูกค้านะครับผม การออกแบบด้านในของเขา เบาะของเขานะครับ ผลิตด้วยหนังเกรดพรีเมียม ด้วยลาย diamond cut และคอนโซลหน้าและขอบประตูนะครับ จะคุมโทนด้วยสีดำด้วยลาย piano black นะครับ ตรงนี้ก็จะเพิ่มความหรูหราให้กับรถ Outlander คันนี้ เครื่องของเขาจะมี สองจุดสี่ เบนซินนะครับผม เป็นเครื่อง MIVEC นะครับ ตรงนี้ก็จะประหยัดน้ำมันมาก รถ Outlander เมื่อชาร์จไฟฟ้าครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถวิ่งได้ไกลถึง ห้าสิบห้า กิโลเมตรเลยนะครับ และถ้าไฟฟ้าเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และน้ำมันเต็มถังสามารถวิ่งได้ไกลถึง เจ็ดร้อย กิโลเมตรเลยนะครับ ถือว่าสุดยอดมากและลดมลพิษทางสภาพอากาศด้วยครับผม
เป็นยังไงกันบ้างครับกับเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ถูกอัดแน่นมาให้กับคันนี้นะฮะถือว่าเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับแต่เท่านั้นยังไม่พอนะครับสำหรับรถ Mitsubishi Outlander คันนี้นะฮะยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่เรียกว่า Dendo Drive House นะครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่สามารถโยกกระแสไฟสลับไปที่เครื่องใช้ไฟฟ้าได้นะครับหรือจะไปใช้ในบ้านได้นานถึง สิบ วันกันเลยทีเดียว และที่สำคัญนะครับทาง Mitsubishi สาขาบางแสนของเรานะครับยังมีจุดให้บริการชาร์จไฟฟ้ากับรถไฟฟ้าอย่าง Outlander ที่ได้มาตรฐานของ Mitsubishi Motor ด้วยนะครับ และนี่แหละครับก็คือแท่นชาร์จของ Mitsubishi สาขาบางแสนของเรานะครับซึ่งได้รับมาตรฐานของทางการไฟฟ้าแห่งประเทศไทยและ Mitsubishi Motor แห่งประเทศไทย
เป็นไงกันบ้างคะ สุดยอดไหมคะ กับนวัตกรรมยานยนต์ PHEV Outlander ของเรานะคะ นอกจากนี้นะคะของเรานะคะยังมีจัดโปรโมชั่นนะคะ ดอกเบี้ยต่ำสุดพิเศษอยู่ที่ หนึ่งจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ และนอกจากนี้ก็ยังจะมีในส่วนของของแถมและส่วนลดจัดเต็มอีกมากมายนะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ สิทธิ์ลูกค้าเก่านะคะ ได้รับส่วนลดสูงสุดถึง สองหมื่น บาท และนอกจากนี้ก็ยังจะมีในส่วนของสิทธิ์ข้าราชการนะคะ ได้รับส่วนลดสูงสุดถึง สองหมื่น บาทเช่นกันค่ะ
และนี่แหละครับก็คือนวัตกรรมยานยนต์ของ Mitsubishi ที่ถูกเรียกในนามของ Mitsubishi Outlander PHEV คันนี้ครับ และลูกค้าท่านใดสนใจที่อยากจะเป็นเจ้าของหรือทดลองขับสามารถติดต่อได้ที่เพจตามนี้เลยครับ